บุญหลงขอสิทธิ์คนเคยชนะ อยากจะชิงแชมป์กับเพชรสมานครับสวัสดี FC แฟนบอลทุกท่านครับพูดถึงข่าวนี้กันหน่อยบุญหลงนะครับตอนนี้ก็อยากจะสู้กับเพชรสมานครับเพราะว่าตัวเองก็เข้ามาชกใน RWS แบบเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากที่บุญหลงคลองสวนปูรีสอร์ทครับนักชกจากสังกัดเพชรยินดีคว้าชัยชนะเป็นครั้งที่2ในรายการ RWS ครับเจ้าของฉายาซ้ายปรมาณูได้เผยว่าเจ้าตัวต้องการเข็มขัดแชมป์ราชดำเนินของเพชรสมานส.สมานการเม้นมาครองอยากชิงครับอยากได้เข็มขัดราชดำเนินเคยชนะน็อกเพชรสมานมาแล้วด้วยเขาเก่งขึ้นมากแต่ก็อยากลองดูส่วนทางด้านเพชรสมานนะครับหลังโชว์ฟอร์มสวยด้วยการเอาชนะเพชรไพลินมาได้อย่างขาดลอยก็เผยว่าเจ้าตัวไม่หวั่นครับแม้ว่าจะเคยถูกบุญหลงน็อกมาก็ตามและพร้อมที่จะให้บุญหลงชิงแชมป์ของตนตอนนี้ความมั่นใจของผมกลับมาแล้วถ้าได้ชกกันรอบนี้ก็ต้องเอาคืนให้ได้ครับเพชรสมานเองก็บอกว่าอยากจะล่าแค้นเหมือนกันครับบุญหลงเองนะครับก็ชนะน็อกเพชรสมานไว้ศึกมวยมันวันศุกร์ครับตอนนั้นต่อย122 ปอนด์เนาะประมาณสักปี 2563 ครับเดือนตุลาคมก็จบน็อกไปในยกที่2เท่านั้นครับนี่เป็นจังหวะนี้ที่เรานำมาฝากกันให้ดูครับปัจจุบันนี่บุญหลงครับอายุ 28 ปีครับนักชกจากกำแพงเพชรมวยซ้ายมวยฝีมือแล้วก็แข้งหนักครับซ้อมเพชรยินดีอะคาเดมี่ส่วนเพชรสมานครับตอนนี้ 25 ปีนักชกจากสุรินทร์ครับสมัยก่อนนะครับสมัยที่ลุมพินียังให้ชกเป็นมวยไทยธรรมดาอยู่นะเพชรสมานนี่สถิติชนะรวด 20 ไฟต์ 25 ไฟต์เหมือนกันนะครับเคยได้ฉายาว่าเป็นเจ้านิวแสนชัยเลยก็ว่าได้ครับสมัยก่อนครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงครับแล้วก็ปั้มตีเหนียวหนึบเหมือนกันครับดูแว่วๆดูไกลๆเหมือนจะมีพวกขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยอะไรอย่างนี้ก็อยากจะเจอเหมือนกันแต่ว่าต้องอัพน้ำหนักขึ้นมาหน่อยนะครับคู่นี้เป็นยังไงครับบุญหลงจะมาได้ไหมนะครับจะเป็นแชมป์ได้ไหมอาวุธหนักแรงเจอกับมวยที่ฟอร์มสดเหลือหลายนะตอนนี้ครับเพชรสมานจากสุรินทร์ครับเพชรสมานส.สมานกาเมนครับ
ครับบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทวิทยาครับ เจอกับเพชรสมานส.สมานกาเมนนะครับฟอร์มหลังของบุญหลงนะครับก็ชนะน็อกยก4ครับฉัตรเพชรสอพูลสวัสดิ์นะครับ แล้วก็ชนะคะแนน9มงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่แล้วก็มาชนะน็อกศักดิ์ศรีเกียรติหมู่9ครับส่วนเพชรสมานนะครับฟอร์มหลังของเพชรสมานก็แพ้คะแนนชายล่าพอหลักบุญครับแล้วก็แพ้คะแนนเสาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับ ล่าสุดมาแพ้คมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือครับ